นายต้นณระนองที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลการแข่งขันวิ่งวิบากฝ่าด่านลิขสิทธิ์อันดับหนึ่งของโลกนะคะ ในศึก Amazing Spartan Race Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เปิดฉากซีซั่นใหม่กับสนามแรกแล้วค่ะ ในศึกหัวหิน Spartan Race Weekend and Hurricane Heat โฟร์ เอช อาร์ รายการ Honor Series ชิงชัยวันแรกที่โรงเรียนนายสิบทหารบกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูผลการแข่งขันวันแรกนะคะ ไฮไลท์อยู่ที่ประเภทซูเปอร์ เท็น เค Elite ชาย ปรากฏว่ารอยเนล เดล่าฟูเอนเต้ จอมแกร่งชาวฟิลิปปินส์ค่ะ วัย ยี่สิบเก้า ปีผงาดเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา ห้าสิบสองจุดห้าสี่ นาทีนะคะ ก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ ส่วนนักวิ่งชาวไทยเรานะคะ ถือว่าเป็น นักกีฬาสปาร์ตันของไทยเราเวลาดีที่สุดก็เป็นเบนซ์วอริเออร์หรือว่าขจรศักดิ์ตะคำจากสังกัดสปาร์ตันเรสไทยแลนด์ค่ะทำเวลาได้ หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบหก วินาที ส่วนประเภทซูเปอร์ เท็น เค Elite หญิง แซนดี้เมนจี้อัลบาฮาน นี่เป็นอีกหนึ่งนักกีฬาจากฟิลิปปินส์วัย สามสิบห้า ปีนะคะทำเวลาดีที่สุด ห้าสิบเจ็ด นาที ห้าสิบสี่ วินาทีก็คว้าแชมป์ฝ่ายหญิงไปครองค่ะ เดี๋ยวการแข่งขันค่ะ จะเหลือการแข่งขันอีกวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ชิงชัยกันต่อสำหรับการแข่งขัน Amazing Spartan Race Thailand ในปีนี้ค่ะ